กฏว่านะครับวันนี้หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็คือว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้น ท่านลาการประชุมนะครับเพราะว่าท่านต้องเป็นประธานในการเลี้ยงต้อนรับแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ อืม
นักกีฬาของประเทศไทยนะครับที่คว้าเหรียญโอลิมปิกมาตั้งหกเหรียญ บรรยากาศก็เป็นด้วยความชื่นมื่น
ใช่ ท่านดูสดใสแข็งแรงเลย
ครับเอ้าก็ไปให้กำลังใจมีความสุขนะครับที่ได้รับเหรียญมาโดยเฉพาะนะครับน้องเทนนิสเนี่ยบิ๊กป้อมนะครับทราบข่าวว่าท่านยังไปเซลฟี่เซลฟี่อยู่เลยนี่นะ
ค่ะ โอ้ยิ้ม ๆ เลยค่ะวันเนี้ย
แต่พอจบนะครับการเลี้ยงเป๊ะปั๊บนะครับท่านก็เดินทางลงจากอาคารครับ นักข่าวนะครับก็ไปถามถามว่าท่านนะครับทราบเรื่องหรือยังนะครับว่า
ผลนายก
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดก็คือคุณแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊ง บรรยากาศตรงนี้รวมทั้งนะครับคำถามของผู้สื่อข่าว สั้นๆครับอยากให้ผู้ชมนะครับได้ฟังเต็มๆแล้วก็ได้ดูเต็มๆเชิญครับ
คุณป้อมคะคุยอะไรกับนักกีฬาบ้างคะหลังจากที่
ก็ให้กำลังใจเขาสินะเอาเธอไม่ให้กำลังใจเขาเหรอ
นำชัยชนะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ให้หรือเปล่า อ่าให้แล้วมาถามฉันทำไมอ่ะ
แล้วหลังจากนี้ต้องพัฒนาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อ๋อก็จะต้องทำให้ได้เหรียญมากขึ้นน่ะนะครั้งนี้ก็ถือว่ามากที่สุดแล้วต่อไปจะต้องมากกว่านี้อีกเพราะว่าให้กำลังใจเขาเขาต้องชักชวนเด็กๆและคนไทยทุกคนช่วยกันเล่นกีฬานะครับเล่นกีฬาอะไรก็ได้ นะครับเพื่อที่จะทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติแล้วก็เพื่อจะทำให้คนไทยเรามีความสุขนะนะครับนักข่าวมีความสุขก็บ่าครับ
มีมีค่ะ
มีแล้วมีแล้วถามมาเลยครับถามทำไม
ขอบคุณมากนะครับสื่อมวลชนระวังนะครับ
อะไร อะไรอะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร ถามอะไรก็ไม่ได้ยินเลยยังถามอีก
ขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
พูดอะไรไหมคะ
เรื่องคุณอิงอะค่ะ
ฮะ
คุณอิงอะค่ะเป็นนายก
ถามอะไรไว้ นักข่าว
นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ว่าเป็นไฮไลท์ คำพูดที่ว่าโอ้ย คือน้ำเสียงอะคุณเดชา
โอ๊ย ถามไม่ได้ยินยังจะถามอีก
ไม่ได้ยิน
ค่ะ
เสียงดังรวมทั้งนะครับนี่ครับเขาบอกว่าใช้ใช้คำพูดนะครับว่าหยุมหัว
อืม
น้องนักข่าวคนที่ถูกหยุมหัวนี่ครับก็คือว่าเป็นนักข่าวไอทีวีครับ
ค่ะ
ไอทีวีสายความมั่นคง
อา
นะครับคือน้องเขาก็ไปถามนะครับว่า เป็นไงบ้างครับวันนี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดได้แล้วคุณคุณแพทองธาร
ค่ะ
ท่านก็บอกเลยนะครับว่าถามอะไร ไม่รู้ถามอะไรไม่รู้อะไรก็ก็ได้แหละครับก็เลยก็เลยเป็นเรื่องครับ
ก็อาจ
วันนี้ก็เลยเป็นข่าวผมไม่อยากพูดภาษาเป็นเรื่องนะ เป็นเรื่อง
เออ ก็อาจจะหงุดหงิดก็ได้นะ
อื
หรือว่าอาจจะหยอกล้อกันเล่นก็ไม่รู้คุณสุวิทย์
มครับ เออครับก็ก็ไม่รู้ครับนี่นะ
อืม อะ
อืม
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง